สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้ออีกตัวหนึ่งค่ะ ที่ถักเสร็จแล้ว เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อแขนบานนะคะ แขนยาวแขนบาน แต่ว่าตัวเสื้อนะคะตัวสั้นๆเนาะตัวสั้นๆ ทีนี้ว่าเสื้อตัวนี้อยากนำเสนอมากเลยค่ะ ถักออกมาแล้วบุภาว่าสวยมากเลยค่ะ ตั้งแต่ถักเสื้อมาเนาะแต่ว่าชายเสื้อเนี่ยบุภาจะทำสั้นไปหน่อยนิดนึง แต่ว่าใส่ออกมาแล้วแบบดูดีมากเลยค่ะ อันนี้ผสมกับลายดอก ก็เลยจะมาแนะนำท่านผู้ชมถัก ตัวดอกมันเนี่ยนะคะ ตัวดอกเนี่ยค่ะ อันนี้บุภาใช้ไหมพรมนะคะ ตัวดอกมันเนาะใช้ไหมพรมถักค่ะ ส่วนตัวเสื้อสีดำเนี่ยค่ะ ใช้ไหมซัมเมอร์เนาะไหมซัมเมอร์เบอร์ 20 ถักออกมาแล้วบุภาว่าสวยมากเลยเป็นเสื้อที่แบบ คือถูกใจอะค่ะ ถูกใจเนาะเป็นลายที่เรียบๆใส่กับ ตัวกระโปรงชุดแสกอะชุดเดรสสีดำค่ะ ออกมาแล้วบอกบุภาว่าสวย นี่บุภาอ้วนนะ น้ำหนัก 70 ถ้าน้ำหนักน้อยกว่านี้จะสวยมากเลยค่ะ เสื้อตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวเสื้อกันค่ะ เดี๋ยวแจ้งก่อนเนาะคลิปที่สอนถักไว้ คลิปที่สอนถักไว้มาจากต้นคลิปมาจากตัวนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมไปดูวิธีถักเนาะวิธีถักตัวดอกนะคะตัวดอกนะมาจากในคลิปนี้นะคะ เข้าไปตรงวิดีโอเนาะแล้วก็หาเสื้อตัวนี้ค่ะ เสื้อตัวนี้เนาะอันนี้คือต้นคลิป ก็คือบุภาแปลงมาจากชายเสื้อของเขาค่ะ ของเขาเนาะเป็นดอกๆเนี่ยค่ะ แล้วมาทำเป็นแต่ว่าเอาใช้พื้นนะสีดำสีดำเนาะแต่ตัวเสื้อเนี่ยค่ะ ก็ใช้แค่หลักธรรมดา เนี่ยค่ะถ้าท่านผู้ชมไปหานะวิธีถักดอกนี่นะคะ ดอกตรงนี้นะ ให้ไปดูในคลิปนี้นะคะ ส่วนคลิปนี้บุภาจะมาแนะนำเสื้อที่ถักเสร็จแล้ว แค่นั้นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเสื้อกันเนาะ อันนี้แจ้งไหมที่ถักนะคะ ไหมบุภาใช้สีดำสีดำนะคะ เบอร์ 20 ของวีนัสเบอร์ 20 ของวีนัสนะคะ ก็หมดไปน่าจะประมาณสีดำ2ม้วนค่ะ2ม้วนเนาะ ส่วนเข็ม บุภาใช้ 0.95 mm ค่ะ 0.95 mm อันนี้เข็มที่ใช้เนาะ เดี๋ยวจะให้ดูตรงชาย ความยาวของเสื้อตัวนี้ยาวไม่เยอะนะคะ จากไหล่ลงมา ยาว 19 นิ้วค่ะ ยาว 19 นิ้ว กว้างยาว 19 นิ้วนะคะ ตัวเสื้อเนี่ยกว้าง 19 นิ้วยาว 19 นิ้ว ยาว 19 นิ้วนะคะ ส่วนตัวดอกเนี่ยค่ะ ตัวดอกนะบุภาใช้ไหมพรมนะคะ ไหมพรมถัก ตัวดอกแล้วก็ตัวขอบเนี่ยค่ะ ก็เป็นไหมพรมสีดำสีดำนะคะ ใช้เป็นสีนะ ใช้2ชั้น บุภาใช้ดอกทั้งหมด 1 2 3 4 5รอบตัวใช้10ดอกค่ะ รอบตัวใช้10ดอกนะคะดอกมันก็จะใหญ่อยู่เหมือนกันนะรอบตัวใช้10ดอกค่ะ รอบตัวนะส่วนแขน ปลายแขนนะคะ1 2 3 4 5ปลายแขนนี่นะคะใช้5ดอกค่ะใช้5ดอก แขนนะคะใช้5ดอก แต่พอเราถัก ด้วยที่เราถักลายนี้นะคะเนี่ยนะ ใช้แค่หลักเนาะ นี่นะคะ ใช้หลัก1หลักเว้น1โซ่ค่ะ ถักไขว้ลงมานะจากแขนจากปลายแขนค่ะเดี๋ยวให้ดูตรงปลายแขน นี่นะคะ ก่อนที่จะขึ้น ตัวหลักนี้นะคะตัวหลักนะบุผาถัก3โซ่นะคะถัก3โซ่เพื่อเราจะได้กะขอบมันนะคะเนี่ยค่ะ3โซ่ คอมนะ ถ้าเราต่อจากหลักเลยอ่ะมันจะไม่สวยค่ะก็ถัก3โซ่รอบก่อน1รอบ แล้วค่อยมาทำหลักเนี่ยค่ะทำหลัก ลงไปเลยทีนี้เราก็ดูว่าอย่าให้มันกว้างเกินนะคะอย่าให้มันกว้างเกินนะ ถักรอบเลยค่ะเนี่ยค่ะ ถักรอบลงไป จนถึงปลายแขนเลยค่ะถึงปลายแขนนะ ส่วนตัวไหล่ พอดีมันเป็นสีดำเนาะ จะมองยากนิดนึง ตรงต่อไหล่ เนี่ยค่ะตรงต่อไหล่ ใช้โซ่3โซ่นะคะต่อผืนหน้ากับผืนหลังใช้3โซ่ ถักไขว้ไปไขว้มาเนี่ยนะคะ อันนี้ตรงไหล่นะตรงไหล่เนี่ยค่ะ เก็บด้วย3โซ่ ตรงคอ บุผาทำเป็นคอเหมือนคอสี่เหลี่ยมนะคะทำเป็นคอเหมือนคอสี่เหลี่ยมคอสี่เหลี่ยมนะ เนี่ยค่ะตรงที่ขึ้นคอ1 2 3 4 5 6 7บุผาขึ้นตรงคอเนี่ยค่ะไป7รอบ เนี่ยค่ะตรงคอไป7รอบแล้วก็ถักขอบ ด้วยโซ่ ถักขอบด้วยโซ่นะคะ3โซ่นะ3โซ่ เนี่ยค่ะ3รอบ ตรงขอบคอนะคะถักด้วยโซ่3โซ่3รอบ มันก็จะออกมาเป็นเสื้อคอพอดีเลยค่ะไม่ต้องเก็บอย่างอื่นนะคะ ใช้3โซ่3รอบนะคะ3รอบ ถัก3รอบคอมันจะเป็นคอปาดนิดนึง คอปาดนะ เสื้อตอนนี้จะเป็นเสื้อพอดีตัวค่ะเสื้อพอดีตัว อันนี้ถักบุผาถักจากดอก ต่อดอกให้เรียบร้อยก่อนนะคะ10 ดอกนะ พอต่อดอกให้เรียบร้อย เราก็มาถักหลักเนี่ยค่ะ ถักหลักนะ ถักหลักลงในช่องเนี่ยค่ะ กะเอาก็ได้ค่ะอันนี้บุผาก็กะเอานะเนี่ย จากตรงนี้มา พันหัวเข็ม1ครั้งนี่นะคะเนี่ยค่ะ ในช่องเนี้ย3 หลัก3 หลัก นะคะสามคู่นะ3คู่นี่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็เราอย่าให้มันห่างจนเกินไปเนาะอย่าให้มันห่างจนเกินไป อันนี้พอเวลาเราต่อนี่นะคะ เราต่อดอก ตรงชายนี่ให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ถักตัวขึ้น ถักตัวขึ้นค่ะ แต่เสื้อตัวเนี้ยเป็นเอวลอยๆนะคะเป็นเอวลอยๆนะเป็นเอวลอยๆ แต่ภาพรวมออกมาสวยมากเลยค่ะเนี่ยถักด้วยลายง่ายๆสีดำเนี่ยเนาะออกมาแบบ แล้วสีที่เอามาใส่จากเศษไหมนะคะมันจะเด่นนะมันจะลอยขึ้นมาเลยค่ะมันจะลอยขึ้นมาเลย ก็ถือว่าเป็นเสื้อสวยอีกตัวหนึ่งนะคะ เสื้อตัวนี้นะ บุผาว่าเป็นเสื้อสวยอีกตัวหนึ่ง สีนี้พอดีบุผามีเศษไหมพรมอยู่เยอะค่ะสีเนี่ยไม่ซ้ำกันเลย สี เนี่ยนะคะเอามาใส่ก็ค้าๆกันไปค่ะ ก็ตามใจเราเนาะ เนี่ยค่ะมันก็จะมีโผล่บ้างนะตัวสีดำที่ครอบ นี่นะคะแต่พอใส่ออกมาแล้วบุผาว่าสวยตรงคอ เนี่ยค่ะคอมันจะเป็นคอปาดคอลักษณะนี้นะ แขนจะปลายแขนจะยาวเล็กน้อยปลายแขนนะคะ คือเอาคุมจนถึง เนี่ยค่ะตรงกลางฝ่ามือเนาะกลางฝ่ามือ แต่บุผาว่า มันย้วยได้สวยค่ะมันย้วยได้สวยเลย ทั้งที่คือเราทำหลักตรงนี้มาใช่ไหมคะมันจะเข้ากับแขนเรานะมันจะไม่ คือด้วยไหมเนาะมันจะไม่พองเยอะนะคะมันเข้ากับแขนเราเลยอะ แล้วพอปลายมาเนี่ยด้วยที่ดอกมันใหญ่ใช่ไหมคะมัน5 ดอกเนาะ มันก็ออกมาเป็นบานพอดีค่ะออกมาเป็นเหมือนปลายบาน เหมือนปลายบานเลยเนี่ยนะคะ ก็เอวก็ลอยๆนะคะเนี่ยเอวอยู่ประมาณนี้ คือสั้นหน่อย แต่ทีนี้ว่าถ้าไปใส่กับกระโปรงยีนกางเกงยีนอย่างวัยรุ่นเขาไม่มีพุงเนาะก็จะสวยนะคะก็จะสวย บุผาว่าถือว่าเป็นเสื้อสวยเนี่ยลายดอกมันเด่นขึ้นมาเลยนะคะ เด่นมาเลย ตั้งแต่ถักเสื้อมา <laughs> ตัวนี้ถูกใจสุดเลยค่ะถูกใจสุด ตรงที่ว่ามันตรงแขนนะที่จริงอะอยากได้เสื้อแขนบานอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ พอถักออกมาอูถูกใจมากเลยค่ะเสื้อตัวนี้ แล้วสีดำมันใส่แบบ เนาะใส่ได้สวยใส่แล้วเด่น ใส่แล้วมันคือลายดอกมันเด่นขึ้นมาเลยค่ะอันนี้บุปผาก็มีใส่กับกระโปรงยีนนะคะเวลาไป คือแบบเราไม่ได้ทำงานเนาะก็ใส่กับกระโปรงยีนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูดี นี่นะคะ แขนมันก็จะตกลงมาหน่อยแขนตกลงมานิดนึง แต่ก็ นะคะ โอเคอยู่ คือบุปผาอ้วนมีพุงนะคะอ้วนมีพุงนะแต่ว่าพอสีดำมันก็พลางเราได้หน่อยนึงนะแต่ด้วยปลายแขนเนี่ยค่ะแขนเสื้อนะสวย สวยออกมาเลยค่ะอยู่ประมาณกลางหลังมือนะ กลางหลังมือนี่นะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมเห็นว่าเวลาเราถักเสื้อด้วยลายที่ง่ายๆเนาะลายง่ายๆผสมดอกนะคะเอาแบบของต้นแบบที่บุปผาลงเนี่ย แล้วเราก็มาประยุกต์ ให้มันใส่พอดีกับตัวเราค่ะ บุปผาว่ามันก็ได้เป็นเสื้อสวยอีกแบบหนึ่งนะ คือบางทีส่วนใหญ่ของบุปผาก็ถักไม่ได้ตามแบบของนางแบบนะคะ ก็จะเอาลายของเขา มาผสมมาทำที่มันเหมาะกับเราค่ะเพราะอันนี้บุปผาถักใส่เองนะถักใส่เอง แล้วก็ถักได้ง่ายๆด้วยนะคะลายเนี่ยแต่ถักออกมาแล้วบุปผาว่ามันสวยอะ่ะมันสวยเนาะ ก็ถูกใจอยู่นะเสื้อตัวนี้ คือ อาจจะทำไว้ทำแบบเป็นเสื้อแบบเสื้อแขกให้ยาวลงมาเลย ชายอย่างเงี้ยก็สวยได้เนี่ยค่ะก็เอามาฝากท่านผู้ชมด้วยคลิปสั้นๆอีกตัวหนึ่งเนาะ อันนี้เสื้อที่ถักเสร็จแล้วนะคะเสื้อที่ถักเสร็จแล้วเผื่อท่านผู้ชมอยากจะถักแนวนี้บ้างเนาะ แนวนี้บ้างมันถักไม่ยากค่ะ ถักดอกเนี่ยค่ะไปดูที่คลิปบุปผาแจ้งตะกี้ที่เสื้อสีชมพูนะคะไปดูวิธีถักดอกนะ ถักขอบมันใช้สีดำสีดำเนี่ยตัดออกมาสวยเลย เศษไหมพรมนะคะ เพราะไหมพรมมันดอกจะใหญ่ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นไหมซัมเมอร์บุปผาว่ามันดอกจะเล็กหน่อย เอาไหมพรมแต่ถ้าไหมซัมเมอร์ต้องใช้2เส้นก็ จะได้นะคะก็จะได้เหมือนกันก็จะดอกใหญ่เหมือนกัน ก็ลองทำกันดูค่ะ เนาะเสื้อสวยๆอีกตัวหนึ่งก็เอามาฝากท่านผู้ชมไว้ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ